แนะนำไม้เท้าพับได้ครับผมสำหรับไม้เท้าค้ำยันตัวนี้สามารถพับได้ และมีไฟฉายในตัวครับสามารถกดไฟฉายได้แบบนี้ท่านผู้ชมครับผมโอเคดีมาก ราคาร้อยกว่าบาทเอง ที่สำคัญที่ด้านล่างมีตัวกันลื่นให้เรียบร้อยครับสี่ตัว และพับได้ด้วยนะครับผมสามารถถอดพับได้แบบนี้โอ้โหดีมากสามารถที่จะพับเก็บได้ในกระเป๋าก็ได้แบบนี้นะครับเวลาเราใช้งานก็แค่หยิบออกมา แล้วก็ปล่อยลงไปแบบนี้ นี่ก็จะกลายเป็นไม้เท้าค้ำยันที่พับได้ใส่กระเป๋าได้ท่านผู้ชมครับ ราคาไม่แพงร้อยกว่าบาทเองนะครับ ตอนนี้กำลังจัด flash sale ในร้านค้าที่ผมปักตะกร้าไว้ตอนนี้ ราคาดีมากเลยครับผมสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าในคลิปนะครับผมอันนี้ก็ขอแนะนำคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าจะซื้อมาใช้เองสำหรับตัวไม้เท้าค้ำยันที่พับได้ เป็นเหล็กที่มีความแข็งแรงนะครับผมเป็นเหล็กที่มีความแข็งแรง ตัวไฟฉายเวลาได้ไปแล้วเนี่ยอย่าลืมแกะพลาสติกออกให้หมดนะครับแล้วก็ค่อยใส่กลับเข้าไปใหม่ถึงจะใช้ได้นะบางท่านซื้อไฟฉายไปซื้อไปแล้วไฟฉายใช้งานไม่ได้ปรากฏว่าลืมแกะพลาสติกออกก็จะใช้งานไม่ได้ต้องแกะพลาสติกออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมโอเค ตัวฐานสามารถที่จะงอไปมาได้อ่าเขาเรียกว่าปรับองศาได้นิดหน่อยนะครับประมาณที่สิบองศาสิบห้าองศาได้ถือว่าโอเคมากเวลาเราใช้งานเนาะก็จะแต่ว่ามีความแข็งแรงนะไม่ต้องกังวลมีความแข็งแรงครับผมสั่งซื้อกันได้ตะกร้าในคลิปสินค้าชั้นดีนำมาบอกต่อกันนะครับเหมาะสำหรับคนสูงอายุผู้เฒ่าผู้แก่ที่ต้องการใช้ไม้เท้าค้ำยันหรือว่าใครที่ต้องการช่วยไม้พยุงในการใช้งานขอบคุณที่อุดหนุนกับร้านค้ากันด้วยครับขอบคุณมากครับผมใช้ดีบอกต่อกันจะได้เป็นแบบว่าใช้สินค้าดีๆกันนะครับผมเยี่ยมเลยครับ